เกม2แล้วไง ชนะก็ออกอยู่ดี
จับเวลานะ
เฮ้ยเวลาเดินแล้วอย่าเถียงกันเอาเลย
โดนมือโดนมือ
ต้นไล่ลงมาต่ำนิดนึงถ้าเจอ เนี่ยไล่มาถึงหัวกะโหลกเลย
เร็ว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 เวลาเดินเวลาเดิน ไออาร์ตเสียบเลยเสียบเลย กัปตันไปไหนวะกัปตันไม่ใส่กระป๋องเนี่ย ไออาร์ตลากดิลากดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่ไล่ไล่เอ้ย
นั่นครับ
ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปกล้าเล่นหน่อยมีโอกาสง้างง้างเลยง้างเลยโอ
สวยสวย้ ตอนนี้น้ำเองเหรอ
กัปตันทีมด้วย ไปน้าน้อย ง้างดิ ง้างเลย โอ้
แม่งกลางเราสู้เขาไม่ได้เลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่มันเจ็บด้วย
อาจารย์โก้ไว้อาจารย์โก้ทำไง
ไม่น่าฝืนเล่นฝืนเล่นเจ็บเลย
เตะขู่ไปสองทีพวกไม่กล้าเลี้ยงเลยนะ
ก็ต้องมีบ้าง ดูอายุด้วยพี่ นี่ไม่ใช่เลข25นะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์เยี่ยวหรือว่ายิง
ใช้ตีนไม่ได้ใช้เขาใช้ตีน
เล็งเสานี้ยิงเสานู้น คาดเดายาก
แฮนด์บอล ได้อยู่ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตมึงไฟหน่อยดิ เออ มึงลากเยอะ
ไม่ได้คุยเกมเหรอ คุยหลังเกมเหรอคู่นั้นอ่ะ พี่ตีเครียดหน่อยดิ
วิเคราะห์อยู่ นี่เพื่อนว่างแล้วเนี่ย
วิเคราะห์ทีมขาวเหรอ
โอ้ย อันนี้มาเตะบอลหรือมาจูจีจ้าเนี่ย อะ
โอ้พี่ตี
อยู่สี่ทุกที่ครับ
อะ
พี่ยังไปตบหัวเขาอีกเหรอเมื่อคืนเล่นไม่จะแย่เลย
ไม่ใช่มันได้อยู่ด้วยกัน
โอ้แต่เขาไม่อยู่เหมือนอยู่อ่ะพี่เริงอ่ะ
เอาล่ะ
อะไร อะไรคะ
อ้าวนี่คือมีคนปั่นอีกแล้วเหรอ
ใช่ไม่อยู่เหมือนอยู่อ่ะพี่ดูคลิปยังอ่ะ
ยันหว่าง
ว่าสำลีสำลีไม่ใช่เราแน่นอน
พูดอะไรต้องระวังเลยกล้องเยอะเดี๋ยวนี้
อะไรวะ
พี่โบ้ทำไง ยิงเลยยิงเลยเออ สองบ้างสองบ้าง เออมีโอกาสง้างลองง้างดูหน่อย
5 ทีมเหรอ
ห้า เออเต็มตีนหน่อยง้างหน่อย
เนี่ยเต็มตีน
เฮ้ย ง้างหน่อย น้าหลานซัดดิ เอามาดิ โอ้โห ได้ ทันลูกนี้มีคลิป
คู่เหรอ
เดียว ไป เวลามี
หัวใจวายตายแล้วบัง
เฮ้ย เฮ้ยทุ่มเทว่ะได้อยู่
ทุ่มเทกับเตะทิ้งอ่ะมีสองอย่างอ่ะ
เออ
ไปดิไปน้องไปดิ เนี่ยสายว่าง
เฮ้ยสวยงามสวยงาม
โอ้ยเมย์จ่ายก็ช้าเลย
โอ้ได้ว่ะสุดยอดสุดยอด
เย้เก้ ถ้าได้เรียกได้ถึงก่อนแล้วเนี่ย
<laughs> โกคนนี้อย่ายิงโด่งเอาเลียดอย่างเดียวถ้าโด่งปัดได้ <laughs> ถ้าเลียดแกไม่พุ่งแล้ว โอ้ ไปไปไป สวยงาม
เที่ยวไปสิครับ
โดนใครอ่ะ
แรงแป๊บ ปัง
โอ้
ไม่เหนียว
สวยสวย เอาทีมผมขาดคนนี่ว่าไงบังกลับบ้านเนี่ย
ผมมา
เขามาแค่3
ผมไง
เอาลงมา ฮะ มีพี่เกียรติน้องทหาร3คนผมพี่อัน ฮะ เมื่อกี้พี่ท็อปอยู่ด้วยไง
ท็อปไหน ก็พี่ท็อปเล่นไปดิ มันทีมไม่พอคนไม่พอแล้วมันเล่นลงเลย
ไม่เป็นไร
กี่ทีมทั้งหมดเฮีย
5 ทีม นั่นแหละ5 ทีม ฮะ ขาดคนเดียว
ขาดคนเดียว
ตายเดียวตายเดียวอ้าว <laughs> เฮ้ยพี่วัดทำไรน้องเหรอ เออ ไปไปไปตายเดียว
ตายเดียว
อ้าวทีมต่อไปมาทีมเรา เขียวเขียว
ใช่ครับ
ถ่ายขนาดนั้น